ลายคนนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องสิวเม็ดนะคะสิวพอใช่เม็ดแล้วถึงมาเป็นพดแล้วถึงเป็นหัวน่องแล้วถึงก็เป็น ให้แล้วก็เป็นให้แล้วก็เป็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวที่หลังนะคะ พอคันแล้วก็เกาเกาแล้วก็คันคันแล้วก็เกาแล้วก็เลือดสาดนะคะ แล้วก็เป็นหนองไม่หายสักทีแล้วสิ่งที่ตามมาคืออะไรคะรอยแผลเป็นดำมืดดำทั่วเคยลายพลอยนะคะ ที่ว่านกันลาวที่ก้นนะคะ ยิ่งเกายิ่งคัน ยิ่งคัน ยิ่งดำนะคะฮารุย ไม่ได้เรื่องเลยค่ะปันนี้ถึงวิธีการรักษาคือยากมาก แล้วยิ่งอากาศร้อนปันนี้นะคะ แล้วมันร้อนอะไรโอ้ยร้อนหัวเลยเคยย้อยวันๆตึงบางที่เราต้องว่าไปทำงานไรแล้วปันนี้แล้วเหนื่อยใจนี่เป็นต่างเชี่ยวนะคะของเบียร์เองนะคะ บางทีแบบว่าเราใช้แมสใช่ไหมเราใช้แมสทั้งวัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นสิวเม็ดไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบนะคะสิวพดพอหายแล้วก็ยังเป็นแบบว่าเป็นแผลเป็นนะทุกคนนึกออกไหม โอ้ตรงนี้หน้าอกก็ยังเป็นสิวแล้วเธอแล้วมันอักเสบมันปุดขึ้นมาตรงข้างล่างเลยคันบางทีลวงมือไปตึ้งไงอ่ะไม้เกาลังกันดูคันนี่มันเป็นสิวมันอับแล้วตึ้งไงเราว่าเราก็สะอาดนะแต่ว่าอากาศมันร้อนเต็มช่วงนี้ก็เครียดยิ่งเครียดยิ่งเป็นยิ่งคันยิ่งเกายิ่งเลือดสาดยิ่งหนองออกนะคะ วิธีการรักษาง่ายๆเลยที่เบียร์ใช้ตลอดเวลาเป็นนะคะ นี่เลยนะคะ พาง สบู่ nano whitening soap ค่ะทุกคนซึ่งสบู่ตัวนี้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งหัวนะคะใครเป็นรังแครังคังทั้งไรนะคะทาเลยค่ะฟอกฟอกฟอกไปค่ะ หน้านะคะจะทำให้หน้าเนี่ยตึงแล้วก็ยกกระชับขึ้นนะคะ เพราะว่าเขามีสารบำรุงในตัวนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเรานะคะ กระจ่างใสลดสิวอักเสบ สามารถใช้ร่วมกับครีมที่คุณมีได้นะคะ ได้แรงออกแล้วตัวนี้ ที่สำคัญคือใช้ได้ยาวนานประมาณ 1 เดือนเลยนะคะ280 บาทสมัครสมาชิกฟรีคือคุ้มมากทุกคนบอกเลย วิธีการใช้ง่ายๆเลยนะคะ เอาสบู่เนี่ยค่ะ หอมค่ะ มันหอมแบบ เหมือนเรายืนบนภูเขาหนูว่ามาถึงลมพัดมาเบาๆถึงเรารู้สึกได้กลิ่นความเป็นธรรมชาติของแบบว่าแบบป่าหนูว่ามันเป็นแบบ natural มันแบบว่าธรรมชาติหนูว่าถึงเวลาเราใช้นะเราใช้แบบนี้ไปเลยใส่แบบนี้ไปเลย นะคะ เปิดน้ำ เปิดน้ำเลย เปิดน้ำเลยทำคือทำเปิดเลยพอเปิดน้ำจะมายี่เลยค่ะยี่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  ยี่เลยโอ้ ห้องคานเป็นชารึก เนี่ย ฟองโฟมนะคะ พอยีไปเรื่อยๆฟองโฟมก็ขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยแบบเนี้ย ถึงฟองโฟมตัวนี้นะคะ เอามาทาหัวทาหน้าทาหน้าอกนะคะ นูตีล่างก็ได้ วันนี้เราแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวเราไม่ช่วยเราปกติเราทาหน้านี่เลยค่ะ บางคนเป็นสิวที่หน้าอกลูบไปเลยค่ะหน้าอกเนี่ย ลูบไปเลยนะคะ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ หรือว่าลูบที่ตัวก็ได้ ตรงไหนก็ได้ที่เป็นสิวที่ไม่ได้เป็นสิวก็ใช้ได้ใช้ได้ทั้งหน้าเลยค่ะ เนี่ย ทำไมพอเลยนะคะ เปิดน้ำเลยค่ะ เปิดน้ำเลยแล้วยียี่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 มันแบบขึ้นฟองค่ะขึ้นฟองนี่ ตัวนี้นะคะ แตกต่างจากสบู่ดำปันปื้อก็คือสบู่ดำเขาจะเน้นเรื่องริ้วรอยกัน แต่ว่าตัวนี้ก็ช่วยในการบำรุงผิวเลยแต่ว่าถ้าอยากแบบหน้าตึงกระชับนะคะ ก็ต้องใช้สบู่ดำนะคะสลับกับสบู่เขียวก็ได้นะคะเพราะว่าใช้ทั้งสองสูตรเลย แต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ราคาแบบก็ไม่แพงนะ ก็280 บาทใช้ได้ทั้งเดือนนี้หารวันนึงประมาณ2-3 บาทไหม3 บาทไหม หรือว่ากินเล็กวิทลองไปจิ้มเลยเครื่องคิดเล็กเลยนะคะ เวลาเราใช้ก็นี่เลยค่ะ หนุ่มโลธกิจนะคะ วันนี้ได้โชว์นานๆที่ปกติใส่เสื้อคอกระเช้าค่ะ <laughs> ภายในแรงอก ถึงเราใช้นั้นแบบนวดฟองโฟมมันนุ่มมากนี่มันก็สาธิตนะคะสาธิตเฉยๆนะ ปกติกระชายจริงอยู่ค่ะ โอ้ พี่จัดแม่เฮ้อถ้าใครไม่ซื้อนี่พลาดเลยค่ะ แล้วใครที่กำลังเปิดใจอยากใช้ลาชูเล่นะคะ บอกเลยสบู่ตัวนี้นะคะพี่โก้เฮ้ย ไม่ใช่ nano whitening soap นะคะ ช่วยทำให้ผิวของคุณนุ่ม กระจ่างใส ทำให้หน้าแบบตึงขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวนี่มีความชุ่มชื่นอิ่มน้ำไม่แห้งตึงหลังการใช้นะคะ อันนี้ perfect มาก เพราะปกติเราจะใช้แบบ สบู่ทั่วไปใช่ไหม ตามท้องตลาดแบบ พอทาแล้วหน้าแห้งกรัง นี่แม่งลูบตีแล้วเอียดเอียดเอียดไม่ไหวค่ะแบบนั้นหน้าไม่โอเคนะคะ ไฮโซบ้านนานะคะ อยากบอกเลยว่าสบู่ตัวนี้นะคะ ดีมากๆเลยไปหาซื้อกันค่ะ ถ้าใครอยากสนใจนะคะ inbox มาค่ะ inbox มาช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวส่งฟรีให้ค่ะ โปรอาทิตย์เดียวพอส่งฟรีหลังจากนั้นถ้าใครอยากซื้อเรื่องกระจายขาส่งกันมา ถ้าใครอยากใช้อยากตกลงนะคะ เดี๋ยวส่งฟรีให้เลยค่ะส่งฟรีให้ก่อน280 บาทใช้ได้ยันลูกบัวไทยได้เรื่องออก สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ หาทู่ค่ะ ได้หนึ่งออกห้องค่ะ ซื้อเถอะ ไม่ผิดหวังบอกเลย